อาฮ่ามาแล้วครับมาออกกำลังกายกันนะครับกับ Tony Nunny Trongy นะครับและแอป Lose Weight App for Men นะครับ วันนี้แอบเปิดดูท่าออกกำลังกายไปนิดนึง ถึงกับอึ้งเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูท่ากันนะมันโหดร้ายมากเลยอะ น่ากลัวมากครับเริ่มจากท่าพื้นฐานก่อนครับ สับขึ้นเขาไปครับ หาขึ้นเขาไปสามสิบวิ แล้วก็มาท่านี้สควอตนะครับธรรมดาโอเคได้ได้ ปรากฏว่าส่งท่าต่อไปครับโอ้โห เราจะไหวไหมเนี่ยนี่ท่าใหม่ด้วยนะเขาเรียกอะไร burp อ่านว่าอะไร
อะไรอ่ะ
burpee ก็คือ ยืนอยู่แล้วก็ย่อตัวลงแล้วก็ไป ยึดพื้นหนึ่งทีแล้วก็เด้งกลับมายืนโดดด้วยนะโดดด้วยนะ โอ้ท่านี้โหดมากเลยดึงเนี่ย หกทีก็จริงครับแต่ว่าต่อด้วย push up ซึ่งก็คือยึดพื้นนั่นแหละไปอีก ห้าที เออเอาสิ อันนี้รู้สึกถึงความหนักอึ้งนะ วันนี้ต้องเจอศึกใหญ่แน่ๆหลังจากนั้น อะไรเนี่ย ก็ท่าที่เคยผ่านมาแล้วคืองอตัวขึ้นมานะครับลุกนั่ง สิบแปดครั้ง แล้วก็ heel touch สิบแปด แล้วก็มาท่านี้ครับอันนี้ก็รู้สึกเป็นท่าใหม่เดี๋ยวบ้างวะหรือเคยผ่านมาทีแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ ยกขาสลับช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 ับ แล้วก็จบด้วยสองท่าสุดท้ายเหมือนเดิม วันนี้วันนี้ดูหนักอ่ะ ดูหนักดูหนักขึ้น เราจะต้องมาลอง กันดูนะครับว่าเราจะรอดไหมต้องพยายามทำให้ครบมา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  ลุยลุยลุย
Ready to go. The next thirty seconds. Mountain climber.
มาปีนเขากัน
Three, two, one. Start.
เป็นไง ลื่นมะ
If you feel it's too hard, elevate your hands on a
หลุดปรึ๊ด หลุดปรึ๊ด
เมื่อกี้ไม่ยอมใส่ถุงเท้าน่าเกลียด
bench.
อยากลองมันเป็นไง
เป็นไงล่ะฝืด
Half the time.
จริงนี่เริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย
กี่วิเนี่ย
สามสิบ
เพิ่มขึ้นเหรอ หรือก็สามสิบอยู่แล้ว
อันนี้ทำอยู่เท่าเดิม ที่เมื่อยเพราะมันลากสะสมมา
Three, two, one. Take a rest. The next
ถ้ามันเริ่มโหด
sixteen squats.
เอาเอาให้มันได้
Three, two, one.
สิบหกครั้ง
Start.
หนึ่ง สอง สาม
If you feel it's too easy, hold a dumbbell in your hands.
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
Take a rest. The next six
เดี๋ยวนะ
burpees.
ถ้าสุดโหดมาแล้ว
Three, two, one, start.
หนึ่งเอ๊ะต้องยกแขนด้วยไหมต้องยกด้วย
You shouldn't feel strain in your back and shoulders.
สอง สาม สี่ ห้า หกฮู้
หกครั้งเองเหรอ
อืม โอ้ไม่เอง <laughs> มันไม่ใช่เองแล้ว
Take a rest. The next
แล้ว แล้วมันต่อด้วยท่ายึดพื้นเลยเนี่ยนะ
five push U P S.
เอาให้เลย
ถ้าเมื่อกี้เป็นท่าที่แบบจับภาพยากมากเลย
Three, two,
เออมันขึ้นขั้นตอนมันเยอะ
one, start.
หนึ่ง สอง สาม สี่
Put your wrists directly under your shoulders.
ห้า
Take a rest. The next eighteen
โอ้ย
reverse crunches.
Reverse crunches
Three, two, one, start.
อุ้ยเท่าไหร่เนี่ย สิบแปด
This really targets your lower abdominals.
ไปดูพ่อนั่นไปติ๋ม
เลย
ดูพ่อนั่นเนาะ ไปให้กำลังใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ว่าไงติ๋ม
ติ๋มมาวอแวร์อะ
Take a rest. The next eighteen heel touch, nine, each side.
Heel touch.
Three, two, one, start.
หนึ่ง สอง สาม
It's a great exercise for all of your abdominal muscles.
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก กี่ทีวะ อีกสองทีสิบเจ็ด สิบแปด เอาแมวมากันใหญ่เลยมามา
Take a rest. The next
มาเร็ว
thirty seconds. Flutter kicks.
Flutter kicks ยกขาสลับกันนั่นเอง
Three, two, one. Start.
สามสิบวิ
Keep your legs as straight as you can.
ดูหน้าดิ <laughs> อย่าหยุด
Half the time.
ปวดท้องสุดๆเลย ยิงเลยยิง ต่อต่อได้เวลา
<laughs>
Two, one. Take a rest.
แบบมีอู้ด้วยนะ
The next twenty-five
ไม่งั้นมันก็ไม่ไหวอ่ะ
seconds. Plank.
อาแถมไม่อีกแถมไม่หน่อยเพราะไว้อู้
Three,
กินเวลา
two, one.
แพลงกิ้งและกราฟ
Start.
มันไม่ไหวก็ต้องหยุดนะนะ
Breathe naturally.
โอ้ย
Three, two, one.
สั่น
Take a rest. The next
ก็กล้องไม่ได้สั่นนะ
thirty seconds. Cobra stretch.
คนสั่น กล้องปกติ
Three, two, one.
ว่ามันหนักแล้ววันเนี้ย
Start.
กล้องไม่ได้สั่นนะครับกล้องปกติ คนนี่แหละจะตายเร็ว
This exercise stretches your abdominals.
แมวมาแล้วแมวมาแล้ว
Half the time.
เอาหางมาสะบัดเลย สุดยอด
Three,
จะจบแล้วรอแป๊บนึงฮึบ
two, one.
เยี่ยมโอ้ย
อ่ะพูดคุยแป๊บนึงเป็นไงวันนี้
โอ้ย พูดไม่ออกเหนื่อยเกิน
อย่าไม่ต้องมาใกล้มาก อะไรเนี่ยสมภพ
ได้แล้ว ได้แล้วบ๊ายบายพรุ่งนี้มาใหม่นะขอไปพักก่อน
<laughs> บาย